เมื่อโลกของเรามีมนุษย์และแวมไพร์อยู่ร่วมกัน แต่มนุษย์นั้นกลับตกเป็นของเล่นของแวมไพร์ ในคืนหนึ่งแวมไพร์ได้บุกโลกมนุษย์ และได้ตามล่าฆ่าฟันพวกมนุษย์ไม่ซ้ำหน้า แม่ได้บอกกับตู้เสี่ยวชินและน้องชายว่า ให้เด็กๆทั้งสองกลั้นหายใจเอาไว้ และห้ามออกมาเด็ดขาดไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พ่อก็หันมาบอกว่าเร็วเข้าแวมไพร์จะมาแล้ว ก่อนจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแม่ก็บอกว่าขอโทษนะ แต่ลูกทั้งสองต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ก่อนที่แวมไพร์จะบุกเข้ามาภายในบ้าน และได้ทำการลงมือสังหารพ่อและแม่อย่างเลือดเย็น ท่ามกลางความตกตะลึงและหวาดกลัวของเด็กๆทั้งสอง ตัดภาพมาที่เสี่ยวชินในปัจจุบัน เธอก็ได้สะดุ้งตื่นจากฝันร้าย นี่ฉันฝันแบบนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย กลุ่มเพื่อนในห้องของเธอก็ได้เมามอยกันว่า เมื่อวานฉันมอบเลือดให้เจ้าชายแล้ว รู้สึกสบายสุดๆ นางเอกที่ผ่านมาได้ยินก็คิดในใจว่าคนพวกนั้นยอมตกต่ำเองกันทั้งนั้น แต่เหมือนพระเจ้าจะไม่ได้เข้าข้างตู้เสี่ยวชินสักเท่าไหร่ พูดยังไม่ทันขาดคำก็มีเพื่อนนักเรียนคนหนึ่งขอช่วยตู้เสี่ยวชิน ให้เอาอะไรสักอย่างให้ไปส่งที่ห้องดนตรีหน่อย นางเอกของเราก็งงเลยทำไมต้องให้กูไปด้วยวะเนี่ย แล้วเธอก็ได้เดินทางไปถึงห้องที่ว่า และเธอก็ได้พบกับลั่วอี้ ซึ่งลั่วอี้เนี่ยเป็นเจ้าชายแวมไพร์นะคะ ซึ่งใหญ่กว่าใครในโรงเรียนนี้ นี่เป็นไงล่ะ หล่อเลย นางเอกก็มีอาการกลัวเล็กน้อย เพราะว่าเธอไม่ได้ชอบแวมไพร์อยู่แล้ว เนื่องจากมีปมฝังใจจากวัยเด็ก ลั่วอี้ก็ได้เรียกให้ตู้เสี่ยวชินเข้ามา แต่ตู้เสี่ยวชินก็กลับวิ่งหนีซะอย่างนั้น แวมไพร์เหรอ ทำไมต้องให้ฉันเห็นภาพสกปรกแบบนั้นด้วย ลั่วอี้ก็วิ่งตามเสี่ยวชินมาติดๆ แล้วก็คว้าเธอและล้มลงไปด้วยกัน กล้าเหมือนฉัน ช่างกล้าหาญนักนะ ลั่วอี้ก็พยายามที่จะดูดเลือดเสี่ยวชินให้ได้ บอกเลยใครได้ดูฉากนี้โคตรเขิน อย่านะอย่าทำอะไรฉัน นางเอกของเราเนี่ยก็ได้ขัดขืนแบบน่ารักเวอร์ กลิ่นอายของเธอไม่เลวเลย อือหือ บอกเลยจะวูบและฉากนี้ เสี่ยวชินที่ได้เห็นลั่วอี้ มันก็ทำให้เธอได้นึกถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กขึ้นมา เธอจึงรีบสลัดตัวโดยเร็วและพูดขึ้นว่า ขยะแขยงอย่าเอามือสกปรกของนายมาแตะต้องฉันนะ และก็ได้ฝากรอยแผลไว้หนึ่งที่บนใบหน้าพระเอกของเรา ยินดีด้วย เธอทำให้ฉันโมโหสำเร็จแล้ว ลั่วอี้จึงลากตู้เสี่ยวชิน พร้อมประกาศให้ทุกคนในโรงเรียนรู้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้หญิงคนนี้คือศัตรูของฉัน ผู้คนในโรงเรียนก็ต่างซุบซิบว่าร้ายเธอกันใหญ่เลย คุณหนูเมซ่าที่เป็นแวมไพร์เหมือนกันเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้เธอก็แอบสะใจน้อยๆ เพราะเธอก็ไม่ได้ชอบเสี่ยวชินเหมือนกัน ที่นี่แหละโลกที่แวมไพร์และมนุษย์อยู่ร่วมกัน ตั้งแต่วันที่มนุษย์ต่อสู้พ่ายแพ้ในวันนั้น พวกเขาก็ตกเป็นของเล่นแวมไพร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเรื่องราวก็ตัดย้อนไปที่ลั่วอีตอนเป็นเด็ก เขาได้ถามกับลั่วเต๋อว่าเฟยไปไหน ลั่วเต๋อจึงตอบว่าเฟยน่ะรังเกียจเขาจนหนีไปแล้ว และนี่คงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเกลียดมนุษย์เป็นอย่างมาก แต่อยู่ๆเสี่ยวชินก็ถูกแก๊งนักเรียนกลุ่มหนึ่งในโรงเรียนรุมทำร้าย ให้ฉันดูซิว่าเธอใช้วิธีการอะไรยั่วยวนเจ้าชาย นางเอกจึงตอบกลับไปว่า ทำไมพวกเธอต้องเชื่อฟังเจ้าชายด้วย หรือว่าพวกเธอไม่มีศักดิ์ศรีกันแล้วงั้นหรอ ลัวอี้ที่เห็นเหตุการณ์อยู่เหมือนว่าอยากจะเข้าไปช่วยเสี่ยวชินนะคะ แต่ว่าก็ยังลังเลอยู่ สุดท้ายเลยไม่ได้เข้าไปช่วย ส่วนนางเอกของเราเธอก็ได้แต่วิ่งขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ แต่ก็นึกได้ว่าไม่มีใครช่วยเธอเลย แต่แล้วจู่ๆคุณหนูเมซ่าก็ได้ดักขาเสี่ยวชินจนตกบันได โห ร้ายมากเลยอีนี่น่ะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เสี่ยวชินหัวแตก น่าสงสารมากเลยฉากนี้ ตัดภาพมาที่คุณแวมไพร์ของเรา ตอนนี้เขาก็กำลังคุยกับซินซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขา ซินก็ได้บอกกับลัวอีว่าเสี่ยวชินตกบันไดหัวแตกเลือดออก เป็นยังไงนายคิดจะไปช่วยแมลงน้อยผู้น่าสงสารนั้นหรือเปล่า พระเอกก็ตอบว่าไม่ ฮันน่าจะไม่ไปช่วยจริงๆหรือเปล่านะ ตัดภาพมาที่คุณหนูเมซ่า เธอก็เป็นคนพาเสี่ยวชินมาจริงๆ ไหนๆ มาให้ฉันดูใบหน้านี้หน่อย โถเอ้ย หน้าตาไม่น่าชอบสักนิดเลยจริงๆ แล้วเธอก็หันไปบอกกับลูกน้องว่า เอาล่ะยายอัปลักษณ์คนนี้พวกนายจัดการได้ตามใจชอบเลย และแน่นอนท่านลั่วอี้ของเราก็มาได้ทันเวลาพอดี เยสโคตรเท่เลย อยู่ให้ห่างจากผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวนี้ ไสหัวไป และก็ไม่ลืมที่จะไล่ยายคุณหนูเมซ่าออกไป หืม เป็นยังไงล่ะ สมน้ำหน้า ลัวอีรีบเข้าไปดูอาการเสี่ยวชินด้วยความเป็นห่วง เอ๊ะไหนคนที่บอกว่าจะไม่มาช่วยนะ แล้วก็เลียแผลให้ตู้เสี่ยวชินไปทีนึง แผลหายเป็นปลิดทิ้งเลย และเรื่องก็ได้ตัดจบเท่านี้ รอชมกันต่อตอนที่2นะ